มาแล้วครับท่านผู้ชมครับ หมายนี้แบบได้อ้อยนะครับมีตัวครับ นี่ครับ ตัวใหญ่ๆเลย โอ้ใส่สวยๆครับผม สวัสดีครับผมวันนี้กลับมาพบกับมาปะกับผมทำได้นะครับกับRUTคนเมืองเหนือนะครับวันนี้ผมจะมาตกปลาสลิดนะครับที่ได้ออยเหยื่อไว้ที่ทริปที่แล้วนะครับเนาะ นี่ผมก็เตรียมอุปกรณ์มานะครับเหยื่อที่ผมใช้ก็จะเป็น นี่ครับ นี่เป็นฮอทดอกนะครับลองมาดู ว่ามันจะกินก่อนนะครับ เหยื่อเด็ดตัวนี้ก็คือนี่ครับแคบหมู นะครับผมใจแคบหมูใจน้ำนะครับให้มันนิ่มๆก่อนนะครับเราไปเกี่ยวขอนะครับ กินดีนะครับ ผมนะ <laughs> ครับผมชุดอุปกรณ์แบบนี่ครับ ตะขอเล็กๆครับ ตะขอตกปลาสลิดนะครับ ทุ่นกระใจทุ่นตกกุ้งนะครับเนาะ จะต่อสายเดียวเองเลยนะครับบะมีทุ่นบะมีไอ้ตะกัวนะครับ เดี๋ยวผมจะไปพอหมายนะครับ ไปเริ่มตกกันเลยเนาะ จะแก้มแคบหมูละ ผมไปเลยครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับที่ผมได้เอาไว้วันนั้นนะครับเนาะแต่ว่ามันซื้อนะครับ จะเป็นของเล็กๆแบบนี้นะครับของน้ำไหลนะครับน้ำไหลทางปื้นอยู่นะครับ ยาวสุดไปเลยครับ ครับผมเดี๋ยวมาเริ่มตกกันเลยครับ จะได้ป่าก็มูนะครับฝนตกแต่คืน ตกทั้งคืนนะครับยุดมาเจ้านี่ก็ยังเปี้ยๆอยู่นะครับยายังเปี้ยอยู่ แดดก็เริ่มออกมาน้อยๆแล้วครับตอนนี้ก็9 โมงป่ายแล้วเนาะผมมีเวลาอยู่2 ชั่วโมงเกือบ3 ชั่วโมงนะครับตอนนี้รู้ว่าจะได้ปลากี่ตัวนะครับไปดูนะครับ นี่ครับผม เหยื่อเขียวน้อยๆเองนะครับ จอดเลยเนาะ ลองดูลองดู มาแล้วครับผม ตัวแรกครับท่านผู้ชมครับสวยๆเลยครับผม งามๆเลยครับโอ้ กินเข้าลึกเลยนะครับกินเลยเลย งามครับงามครับ ต่อเลยครับต่อเลยครับเนี่ยครับผมเอาไว้สายลงประมาณคืบหนึ่งนะครับ โอ้ ปลาหมอท่านผู้ชม <laughs> ปลาสะเด็ดครับ <laughs> ลื่นเลยครับผม โอ้ปลาสะเด็ดกินครับ ตัวแต้มสองครับมัน ต่อครับผมต่อครับผมแต้มสองแล้วครับกินไว้นะครับ มาเต็มแล้วครับผม โอ้โหท่านผู้ชมเห็นก่อนนะครับผมตั้งกล้องไว้จุดไหนผมก็ไม่รู้นะครับตอนนี้ปลาเข้าแล้วครับ เขาจะดีครับผม ปลาสลิดแต้มสองครับเป็นแต้มที่สามนะครับรวมปลาสลิด โอ้ใส่ไงเลยครับดูครับ นี่ครับ โอ้เก็บเต่าฝ่ามือผมเลยนะ ใหญ่ๆครับสวยๆเลยครับ ต่อครับผม ครับผมท่านผู้ชมครับ แคบหมูมันกินครับแต่นี่ผมจะลองพอเป็นฮอทดอกนะครับ ลองดูเนาะ ฮอทดอกฮอทดอก ฮอทดอกมันก็กินอยู่นะครับแต่ว่ามันกิน ไม่ค่อยแต้นะครับเนาะ เดี๋ยวเราต้องทำเวลาครับเวลาไม่น้อยครับ มาแล้วครับผมมาเต็มแล้วครับ มัน นะครับมัน ลอยครับผม ไส้สวยๆเลยครับท่านผู้ชมครับ ดูครับ นี่ฝ่ามือผมนะครับ ดู โอ้สุดยอดครับใครครับ มัน ม่วนครับผม ชมปลาสลิดให้ม่วนครับ ต่อครับผม ลอยครับท่านผู้ชมครับ เต็มแล้วครับผม มัน โอ้ตัวนี้ลื่นเลยครับ เห็นเขาเลิกเลยครับ เบ็ดไหลลงน้ำครับ <laughs> วางไว้ <laughs> ปลาแตกหมดแล้วครับ ครับผมท่านผู้ชมครับตะกี้กะ ผมย่าหมายแตกไปเนาะผมย่าเบ็ดตกน้ำปลาป้ายหมดนะครับปลาหนีหมดนะครับ ทางโน้นนะครับที่ผมตกตะกี้นะครับ นี่ผมก็ย้ายหมายมานี่ครับมาเจอ หมายน้อยๆนะครับ เห็นช่องหญ้าว่างๆนะครับ แต่ถนนตรงนี้จะแคบๆหน่อยนะครับจะถ่ายทำลำบากหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมมาลองมาครับตรงนี้ผมไม่ได้อ้อยไว้นะตะกี้ผมเอาแคบหมูโยนไปชิ้นหนึ่งให้รู้ว่ามันจะกินก่อนนะครับตรงนี้นะครับ ลองดูครับ กินไว้นะครับ หมายนี้กินไว้นะครับน่าจะไม่เคยโดนนะครับ โอ้สวยๆแล้วครับดูครับ ใส่ใหญ่ๆเลยนะ <laughs> มาแล้วครับท่านผู้ชมครับ หมายนี้แบบได้อ้อยนะครับมีตัวครับ นี่ครับ ตัวใหญ่ๆเลย โอ้ใส่สวยๆครับผม อีกแล้วครับท่านผู้ชมครับ ใส่ใหญ่ๆเลยนะครับนี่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 ตกน้ำไหมเนาะ โอ้ เหยียบไป <laughs> เหยียบรถครับ ม่วนขนาด โอ้ยแล้วครับผม ได้เห็นแล้วครับ ลื่นทุกตัว อมแล้วครับอมแล้วครับ ใส่สวยๆแล้วครับนั่นแหละ ใส่ใหญ่ๆเลยครับ เต็มองมือผมเลยนะ โอ้ ไข่เต็มต้องครับ ม่วนครับจมปลาสลิดครับ รู้สึกว่าจะหลงไหลแล้วครับผมตอนนี้ <laughs> ต่อครับผม ใสสวยครับท่านผู้ชม ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับ เอาอีกแล้วครับท่านผู้ชมครับผมกินไว้ขนาดเลยครับหมายนี่ เวลากันน้อยครับ เวลาน้อยครับผม เดี๋ยวครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมเห็นทุนแบบชัดๆนะครับ หมายนี่นะครับ กินไว้นะครับ นี่ผมอ้อยไปแค่ กำเดียวไปได้นะครับ ได้อ้อยเหมือนนะครับ นะครับดูครับ มันจะมีปลากระดีด้วยนะครับ ตัวเล็กตรงนี้ครับ นะครับเห็นแล้วครับนี่ผมไม่ได้วัดนะครับ ผมแค่ให้ท่านผู้ชมดูนะครับเดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนะครับ ดูนะครับดูนะครับเอาละครับเอาละครับ ตอดแล้วครับผม ตอดแล้วครับ เราต้องอ่านทุนผมอ่านทุนไม่ค่อยค่าเต้นนะครับหรือผมตกไม่ค่อยเก่งแต่เนาะ นี่ครับนี่ครับโอ้ ใจมากครับ ตัวใหญ่นะครับ โอ้ท่านผู้ชมครับ ดูนี่ครับ นี่ครับดูมือผมนะ นี่มือผมเป็นคนมือใหญ่นะครับ คนตัวอ้วนตัวใหญ่นะครับ ดูมือผมครับ ปาโถ ใหญ่ขนาดครับ งามงามงาม มาดูกันต่อครับท่านผู้ชมครับ ผมจะประซูมกล้องแล้วนะผมจะ ไว้ประมาณนี้นะครับน่าจะเห็นกันอยู่เนาะ ไปต่อ เอาอีกแล้วครับผม ต้องให้มันกินแบบนี้เลยนะครับถึงจะติดนะครับ สวยๆเลยครับ ดูครับ หวานชวกละงานนี่ ชมต่อครับ โอ้ยแล้วครับผม โอเคครับ หลังจากที่ผมเพิ่งพอสุดเมื่อกี้นะครับ กินเหมือนเดิมครับผม ม่วนครับผม โอ้ ครับผม <laughs> ม่วนครับม่วนครับงานนี้ นี่ครับท่านผู้ชมครับ19แต้มนะครับปลาสลิดแล้วก็ปลาหมอแฮม2ตัวนะครับ โอ้สุดยอดเลยครับ ดูครับ ใส่ใหญ่ๆทั้งนั้นครับ สวยงามเลยครับคลิปนี้ โอ้สุดยอดเลยครับ ม่วนครับผม ผมชักจะหลงไหลแล้วครับไปเก็บปลากันครับเต้นตุ้มๆตุ้มๆละ ครับผมวันนี้ก็ถึงเวลากลับบ้านแล้วนะครับ ปลาที่ผมได้ไปก็19ตัวนะครับปลาสลิดแล้วก็ปลาหมอแฮม2ตัวปลาสลิดนะครับ วันนี้ก็ม่วนครับผมการตกปลาก็มาว่าจะเป็นปลาใหญ่ปลาน้อยนะครับขอแค่ได้มาตกนะครับขอแค่ออกได้ออกมาก็ม่วนแล้วครับผม นี่ก็ถือว่า ประสบความสำเร็จนะครับประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากเลยนะครับใช้เวลาไปแค่2 ชั่วโมงกว่าเองนะครับ แต่เวลามันน้อยไปหน่อยครับเนาะวันนี้ถ้ามีเวลานัก อย่างน้อยนี่ก็น่าจะ ม่วนกว่านี้ครับเดี๋ยวใหม่นี่ต้องมีซ้ำแน่นอนครับผมจะได้กับชื่อหน้าช่วยกดไลค์กดติดตามนะครับกดแชร์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้RUTคนเมืองเหนือก็ ต้องขอลาท่านผู้ชมหน้าทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม จะปะกันไหมเนาะ
우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나. 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게 기억나지.